อยากกินเค้ก
จังอร่อยไหม
เปรี้ยวค่ะอะไร
เป็นยังไงรสชาติเป็นไง
รสชาติเปรี้ยวเปรี้ยว
สวัสดีครับ พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปถ่ายรูปนะครับ แต่ก่อนจะไปฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วไปกันเลยครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ ทางเข้านะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือนายแบบ นางแบบของผมนะครับ เดี๋ยวจะให้มาถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น กล้วยไม้นะครับ
ผู้หญิงคู่กับดอกไม้นะคะ
กล้วยไม้
นี่เข้าไปสิ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้ใช้ Canon 6D นะครับ Mark 1 นะครับ นี่ก็กำลังสั่งอาหารครับ ก็สะดวกนะครับ มีเมนูให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ไปส่ง เมนูนะครับ แล้วเขาก็จะ ประกาศเรียกนะครับ ถ้าเมนูเสร็จแล้วนะครับ ครับบรรยากาศ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ในช่วงที่รออาหาร เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันต่อนะครับ มาคุงอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ อร่อยครับ
ลองกินดูอร่อย
พี่ดาวคุงอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงลูก
อร่อย
รสชาติเป็นไงลูก จังอร่อยไหม
เปรี้ยวค่ะ
อะไร
เป็นยังไงรสชาติเป็นไง
รสชาติเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
รสชาติ รสชาติ
One eternity later.
ที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างนะครับ ให้เด็กๆได้ทำกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาดภาพ เพ้นตุ๊กตา มีบ่อทรายที่ให้เด็กๆได้เล่น มีพายเรือให้อาหารปลานะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนุกทั้งนั้นครับ
ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ
ให้ปลา ให้อาหารปลา ปลาปลาน่ารักอ่ะ หาไปตกปลาหรอครับ
มองทอสคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับ ยังมีสนามหญ้านะครับ ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ทุกคนมาช่วงเย็นๆ หรือว่ามาแต่เช้านะครับ อากาศจะเย็นสบายมากนะครับ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นกระท่อมนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปภรรยาตรงนี้อีกครับดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูนะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อกี้เราถ่ายด้านบนนะครับ คราวนี้เราจะมาถ่ายด้านล่างของกระท่อมบ้างนะครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวรูปเอาให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ ครับ ก็จบไปนะครับที่นี่นะครับมองเซอร์คาเฟ่นะครับ ที่นครนายกนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ ที่นครนายกนะครับ พิมพ์มาเลยนะครับมองเซอร์คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ยังไงฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำสายศรนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเด็กๆ แล้วก็รูปแฟนที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป silhouette กันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ
ขอปิดท้ายด้วยภาพครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับ มาดูกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็จบทริปของเราแล้วนะครับ ที่เขาใหญ่นะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Paokung photo ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย